นี่นะครับผลงาน ใส่เฮียเก้าครับนี่ โอ้พี่น้องเกือบ2 โลได้อยู่ครับนี่ หลายๆแห้ง นี่ครับ ลายเลยครับมาหน่อยเลยพี่น้อง นี่ครับกล่องมาขายขาไปโรงเรียนให้เชฟแบงค์ครับ60 บาทครับโอเคขอบคุณมากครับ
เป็นเลยครับ
มันเป็นครับสดๆเลย ไงขายกุ้งวันนี้ได้เท่าไหร่นับดิ ออกเสียงด้วย สวัสดีครับเชฟแบงค์สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย สวัสดีครับ มื้อนี้ครับเฮาพาพี่น้องมาใส่กุ้งคือเก่าครับ มื้อนี้ครับเบิ้งครับอันนี้เป็น หัวหารเด้อครับเด้อที่เขาใส่ไปหมู่ว่านครับ มื้อนี้สิเอาหัวหารเก่าเด้อครับมาใส่ มาลุ้นกันครับว่ามันสีได้บ่ นะครับเนาะเดี๋ยวให้เชฟแบงค์ใส่ครับ กลาง ให้พี่น้องเบิ้งครับ เป็นหัวหารมือใส่ไปแล้วมื้อคืนครับลองมาใส่อีกรอบนึงครับ ก็ต้องเปียงเลย นี่ครับให้เชฟแบงค์ใส่ ครับพี่น้องครับมาเที่ยวเล่นหลายอยู่ครับนี่ รถเต็มเลยครับ อู้ตกเบ็ดกันไร บอกเนี่ย บอกท่านผู้ชมเนี่ยเป็นยัง
ใส่กุ้งครับ มาใส่กุ้ง
ฮะ
ไม่อยากมาหรอก พ่อบังคับให้มา
<laughs> นี่ใส่ทางนี้นี่เปลี่ยนทางเลย
ไม่เหรอ
โอเคครับเดี๋ยว <laughs> เล่นกันพรุ่งนี้เช้าครับ10 หลังนะครับเด้อ มีแต่คลิปกุ้งให้พี่น้องเบิ้งแล้วครับวันนี้ เพื่อเป็นผมใส่เงียเก่าด้วยครับเด้อเป็นเงีย ใส่มือขึ้นครับ ขึ้นได้ประมาณเกือบ2 โลครับ10 หลัง
เศร้า
มือเศร้าภาษาพูดผิด ไปต่อครับค้นหาตกปลากันหลายหลาย เชฟแบงค์นี่หาค่าเทอมครับ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ปไหนแล้ว
ป.5
นะเรียนอะไร
ปวช
ปวช 2มีแฟนยัง
ไม่
ฮะ จริงหรือเปล่า ถ้ามีแฟนเราต้องหาอยู่หากินเลี้ยงแฟนได้เลย ต้องขยัน ครับหลังสุดท้ายครับ จบ บ๊ายบายนะบ๊ายบายมันนะบ๊ายบาย
พรุ่งนี้มาหา
พรุ่งนี้มาเจอกันครับโอเคครับรุ่นตอนเช้าครับ นี่เพิ่น มาหาปลาครับ หาปลาไปนอนคืน ครับผมมื้อนี้ครับเฮามายามกุ้งนะครับสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเช้าๆครับ วันนี้มาลุ้นกันครับว่า เฮามาใส่หม่องเก่าเนาะครับเนาะ แล้วก็เหยื่อก็เป็นเหยื่อเก่าครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าเชฟแบงค์สิได้เงินไปโรงเรียนบ่ <laughs> ไปโรงเรียนมันเท่าไหร่
140 บาท
ใช่หรือเปล่า
ใช่
เดี๋ยววันนี้ มาลุ้นกันครับว่าเชฟแบงค์จะได้เงินไปโรงเรียนบ่ครับพอ มื้อวานนี่ขายได้ มื้อวานขายได้ครับเด้อ พี่น้องได้ไปคือผมกินดุไหม ก็เลยขายวันนี้โพสต์ขายครับมาคู่กันไหมครับ เดี๋ยววันนี้ก็สิ มาลุ้นกันว่าสิได้เงินให้เชฟแบงค์ไปโรงเรียนบ่ <laughs> เฮ้ยถ้าไม่ได้ ถ้ากุ้งไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาเงินไปโรงเรียนนะ
ให้เหมือนเดิม
ฮะ
เอาเหมือนเดิม
เอาเหมือนเดิม เอาขายกุ้งแล้วจะเอาเหมือนเดิมได้ไง
แล้วอะไรกินล่ะ
โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ครับลุ้นหลังแหลกกันครับ ประมาณพอ ตื่นว่าตื่นใช่ไหม ฮะ นี่ หายปะ ต้อม นะครับ จับใครขึ้นไม่น้องนะ ก่อนนะครับโอ้กุ้งงามๆเลยครับ เฮียเก่าครับยังหมันคือเก่าไป ครับยามหลังต่อไปครับ น่าจะแม่นห้อยคนลงครับนี่ ห้อยคนลงหยกนะครับกลางคืนเบิ่งแล้ว แม่ง เอาไปเลยเด้อเอาไปเลยเด้อ ยกไปพี่น้องเบิ่งเนี่ยแม่ง โอ้สุดยอดเลยครับ ล่างๆนะ โอ้ เพิ่นครับบังเดียวครับพี่น้องเอ้ย มือกำกับมือหุ่มพุ่นเนาะ นี่ครับกิลีครับ โอเคครับยามหลังเท่าไปครับหมันคือเก่าครับเงี้ยเก่า ครับมารุ่นสองหลังคูครับ มาสิมานวะ จะแบ่งลงไปยามครับจะได้เงินไปโรงเรียนบ่มื้อนี้ เป็นตาได้เงินไปโรงเรียนบ่แบ่งมื้อนี้
ยาก
ฮะก็นี่ไงก็ได้แล้วเนี่ย ฮะ พืชครับพี่น้อง โอ้สะอ่อน จับค่อยๆได้ไหมมันขาดย้อนหนูลาจับมันเลย ค่อยๆจับได้ไหม แหกคือเก่าครับหลังนี้ครับ มองเก่าครับคือเก่าได้คือเก่าครับเงียเก่าอีก โอเคครับไปหลังคูกันเลยครับใส่คูกันไป เฮ็ดไปเอาอีกหลังนึงครับใส่ไก่กันเลยครับนี่ ใส่กุ้งใส่เป็นแปลนเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปใส่ในปลาเด้อครับใส่ในปลาบ่มีกุ้งเด้อครับเด้อกุ้งบ่อยู่กลางคืนกุ้งบ่อยู่ในปลา มาใส่เป็นแปลนเลยครับนี่
โคตรเยอะ
เดี๋ยวไป ใกล้ๆกันเลยครับเอา แทกแล้ววันนี้ ค่อยๆจับได้ไหมค่อยๆ ขาด สองหลังติดกับเลยติดเลยครับ บอกให้หลาจับมันขาด ต้องเข้ามาต้องเข้ามา ยกให้พี่น้องเนี่ยกำให้พี่น้องเนี่ย นี่ครับ หลายเลยครับโอเคครับบางหนึ่งซ้ำนี่ก็โอเคแล้วครับไปครับหลังต่อไปครับ ครับหลังต่อไปโอ้ แบ่ง เห็นบอกว่ามันเขาเจ้ากวนครับนี่ครับเบิ้ง เขาเจ้ามาหากินขึ้นกันเขาไปยัง ครับ <laughs> หยาคือเก่าครับนี่ครับห้อยคนมาเขามาเห็ดปลาอยู่นี่ครับนี่ กุ้งเขาไหลคือเก่า <laughs> เดี๋ยวนะครับนกไก่พี่น้องมั้งเนี่ย โอ้ยพี่ครับ หลายเลยพี่น้องเลย บางเดียวด้วยนี่ ครับแนวหลังต่อไปครับ นี่ครับใกล้ๆกันเลยครับนี่ ใส่ อยู่นี่หลังนึงครับนี่ มานี่อีกหลังนึง ครับอีกหลังนึงครับ เป็นไง โอ้ตอมพี่น้องมึงดู ให้คนเอาวะเมื่อคืน ครับอู้ บางหนึ่งครับ ได้หลายอยู่ครับพี่น้องบางละ เป็นขีดไปแล้วครับ ไปครับ ฝากคลิปหน่อยแบงค์
ฝากกดติดตาม พ่อเลี้ยงพาเพลินด้วยนะครับ
กดอะไรอีก
กดแชร์กด subscribe
กดอะไรอีก
กดไลค์
อะไรอีก
หมดแล้ว
<laughs> โอเคครับคลิปนี้ไปเท่านี้นะครับเด้อ มื้อนี้ที่ได้อยืดดอกประมาณ200 300อยู่แล้วครับถ้าไปขายเนาะเก็บเงินเชียร์แบ่งเรียนครับ ขายกุ้งวันนี้ได้เท่าไหร่นับดิ ออกเสียงด้วย 1 2 3 4 5 200 200 260 บาท 260 บาทแล้วก็พ่อย่าอีก60เป็นเท่าไหร่ ฮะเดี๋ยวพ่อย่าอีก60
เป็น320
320โอเค พอได้เงินค่าไปโรงเรียน โอเคครับ